สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นจาก FORD พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์จะพาเพื่อนมาชมรถคันนี้เลย Next Gen รุ่น SPORT ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น SPORT เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม ใน SPORT เนี่ยมีทั้งขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็สี่ล้อครับที่เป็นออโต้แล้วก็เป็น manual อีกหนึ่งรุ่นนะครับมีทั้งหมดสามรุ่นสำหรับรุ่น SPORT นะครับผมคันนี้เป็น Next Gen รุ่นสี่ประตูนะครับผมเดี๋ยวมาชม detail กันว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งอะไรสวยๆเท่ๆกันบ้าง ไม่เหมือนใครแน่นอนคันนี้นะครับผมคันแรกอันแรกเลยก็เริ่มที่ฝากระโปรงทรงฟิตแบบนี้เลยนะครับผม เหมือนคนอื่นนั่นแหละ แต่ม้านี่นะครับผมไม่เห็นเป็นรูปม้ามัสแตงเนี่ยสีชมพูน่ารักมากๆเลยนะฮะตัดกับรถสีดำกับดำด้านแบบนี้เลยครับที่เป็นสกู๊ปใหญ่ๆแบบนี้เลยทรงฟิตนะฮะน่ารักไหมโอเคอ่าที่ กระจังหน้าครับผมกระจังหน้าเนี่ยเป็นทรงแรปเตอร์นะฟอนต์ F O R D สีดำตัดขอบสีชมพูเหมือนกัน พร้อมไฟ mini light สามดวงแบบนี้นะครับผมตัดขอบตัวเนี้ย ธรรมดาเราเห็นแต่สีแดงใช่ไหมสีชมพูมาอีกแล้วยังสวยเลย แล้วก็ตัวนี้ใส่กรอบครอบไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสีดำด้านทั้งหน้าหลังเลยนะครับกรอบครอบไฟนะครับเพิ่มมิติของไฟให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นชุด แอล อี ดี ทั้งหมดเลยพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะตัวนี้มีไฟ daylight เปิดปิดอัตโนมัติได้ออโต้ได้นะครับมาครบเลยนะครับผมส่วนกันชนหน้าเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับเปลี่ยนเป็นกันชนหน้าของ HAMER นะครับผมนี่ครับมาดูเลย กันชนหน้า HAMER เนี่ยจุดเด่นคืออะไร แข็งแรงทนทานนะฮะเจาะรูเซ็นเซอร์ไว้แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยมีเซ็นเซอร์หน้าด้วยสี่จุดเห็นไหมในจัดมันครับไฟนะเป็นไฟ double light ดูฝั่งนู้นได้เลยครับไฟ double light นะผมมีทั้งไฟเลี้ยวไฟหรี่และไฟตัดหมอกในตัวเลยปกติจะมีแค่ไฟดวงเดียวเนอะแต่พอใส่กันชนชุดนี้แล้วจะมีมาคู่เลย ห่วงนะฮะห่วงห่วงของรถมีอยู่แล้วนะด้านล่างมีห่วงข้างหน้าให้ชุดหนึ่งนะสำหรับกันชนของ HAMER ชุดนี้เจ๋งไปเลยนะฮะเดี๋ยวดูล้อกันมาดูล้อแม็กกัน คันนี้นะครับ ล้อแม็กลบเท่าไหร่นะ ลบสิบแปดโอเคมาดูล้อแม็กล้อแม็กเนี่ยขนาด ยี่สิบนิ้วนะฮะนี่ ของ Protect B นะฮะ Offset ลบสิบแปดนี่ลบสิบแปดยื่นมาสิบแปดนิ้วสิบแปดมิลนะฮะเป็นลายสีดำเงาตัดด้วยขอบสีเงินเท่ๆแบบนี้แล้วก็มีลายปักหมุดแบบนี้ด้วยเป็นสีเงินนะฮะ งามมากๆเลยนะฮะและเป็นยาง Cosmic Tire นะครับผมเป็นยางรุ่น Raptor อาร์ ที นะรุ่นนี้ยอดนิยมเหมือนกันนะฮะเป็นยางที่ว่าดอกไม่ใหญ่มากนะครับกำลังดีนะครับผมขับนุ่มแล้วก็เงียบนะฮะตัวนี้พอใส่แม็กยี่สิบนิ้วแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือยกความสูงขึ้นสองนิ้วนะคันนี้ยกความสูงขึ้นสองนิ้วแล้วก็ใส่ปีกนกปรับองศาของ PROFENDER นี่ครับลดอาการกินหน้ายางนะครับผมใส่ปีกนกเพื่อลดอาการกินหน้ายางแล้วก็ตั้งศูนย์ได้ตรงนะครับผมคันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือใส่ตัวนี้ครับโช้คอัพ อ่ะเป็นโช้คอัพ monotube นะครับผมของ PROFENDER เช่นกันพร้อมกับ sub tank ปรับได้แปดระดับทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลย อ่าบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มจัดเต็มในช่วงล่างครับผมขับดีแน่นอนนะครับผมโอเคแล้วก็มีโป่งคิ้วล้อเพื่อให้มันรับกับตัวแม็กหน้ายางที่มันกว้างขึ้นนะฮะด้านข้างสัญลักษณ์เทอร์โบเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะฮะเปลี่ยนบันไดข้างเป็นรุ่น Shadow ของ HAMER เช่นกันนะครับตัวนี้เป็นรุ่นตัวใหม่แล้วเพราะจะมีตัวกันลื่นตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ครับเป็นยิงทรายกันลื่นนะของ HAMER แล้วก็พิเศษตัวนี้ไม่เหมือนใครคือ ประตูรถเนี่ยปกติจะติดสติ๊กเกอร์ใช่ไหมคันนี้ไม่ติดนะคันนี้ติด กาบกันกระแทกด้านข้างแทนนะเป็นสีดำด้านเลยนะนี่ครับสวยๆเลยนะรถสีดำเงาตัดด้วยตรงนี้สีดำด้านนะอย่างเท่เลยเป็นเขาเรียกว่ากาบตรงรุ่นเลยเพราะว่าเห็นคำว่า Ranger อยู่ด้านข้างตรงนี้ฮะใส่เบ้ารองมือจับกันสาดแล้วก็ราวหลังคาตัวนี้ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ส่วนด้านท้าย roll bar ครับผมนี่เป็น roll bar รุ่น Warrior รุ่นยอดฮิตเลยครับผมสวยมากแบบสปอร์ตนะฮะเพราะเป็น roll bar แบบแขนสั้นแบบนี้ฮะแบบสปอร์ตและ detail งานสวยงามมากมีไฟเบรก แอล อี ดี ดวงที่สามด้านบนนะฮะมีไฟถอยเห็นไหมฮะหาสัมภาระด้านท้ายนี่ฮะเป็น แอล อี ดี ฝั่งละหกดวงมาครบตัวนี้ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับผมเนี่ยยกมือเดียวสบายๆนะเนี่ยเบาๆเลยนะฮะ ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับผมแล้วก็จะมีไฟเบรกให้ ใต้โลโก้มีกล้องถอยหลังนะฮะเวลากล้องถอยหลังมีเส้น dynamic guideline นะเพราะฉะนั้นเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะฮะเซ็นเซอร์หลังสี่จุดเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดสำหรับตัวท็อปนะมีกาบฝาท้ายมาให้แล้วฟอนต์ FORD ตัดขอบสีชมพู มีตัวอักษรนูนนะฮะติดมาสีชมพูทั้งเซตเลยนะบอกเลยสวยงามมากๆเลยนะฮะเนี่ยสีชมพูนะเป็นไอคริลิกตัวนูนนะฮะแล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายคือกันชนท้ายครับผมกันชนท้ายของ HAMER เช่นกันนะนี่งานบอกเลยงานเนียนนะงานไทยแต่งานเนียนมากๆเลยคุณภาพส่งออกไฟถอยนะฮะ แอล อี ดี ฝั่งละหกดวงนะฮะไฟส่องป้ายมีให้แล้วนี่ตัวนี้ติดเสริมเพิ่มนะเพราะธรรมดาจะไม่มีเนาะแต่คันนี้ติดเสริมเพิ่มก็คือตัวบอลลากนะฮะไว้ลากเรือลากเจ็ตสกีต่างๆแล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดงด้วยโอ้โหคันนี้แต่งเต็มแต่งสวยจริงๆนะฮะโอเคครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรุ่นสปอร์ตนะสี่คูณสี่นะแต่ทุกรุ่นแต่งนี้ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตตัวเกียร์ออโต้ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ manual รุ่น เอ็กซ์ แอล ที แต่งแบบนี้ได้หมดเลยเท่ๆแบบนี้เลยนะครับท่านเพื่อนไหนสนใจนะผมติดต่อได้ต้นอยู่ที่ FORD พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยเบอร์โทรครับศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง แปด หก หก เก้า เก้า add มาคุยกันได้นะครับผมมีโปรดีๆรถสวยๆให้ลูกค้าคอยเลือกนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ